สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแหม่มพาโชคค่ะ มื้อนี้แหม่มพาโชคก็เดินทางมาอยู่ที่บึงกาฬค่ะ จะพาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านไปกราบขอพรปู่ขาวค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวจังไดก็ตามแอดมานำกันค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ
ถ่ายไปก่อนจะลงเลยเดี๋ยวนี้มัน เป็นไงไงกันนะคะพี่น้อง เอา ผู้ใดตาดีก็เบิ่งซอยกันนะพี่น้องเด้อหาไม่ถูกไม่มา ฝนแห้งในจักหน่อยค่ะพี่น้อง
ขอพรขอโชคขอลาภนำปู่เนาะ
กับปกติ
พี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ โอ้ยุงหลายหลายฝนตก
อืมยังรอ
มันเป็นตามีเห็ดมีหาวบ่นี่
เออเฮ็ดออกบ่ นี่เฮ็ดออกอีก
ค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ ทางช่องเดินทางมาศาลเจ้าปู่ดอน หอปู่ขาวพี่น้องค่ะ มากราบขอพรขอโชคขอลาภขอแนวทางตัวเลขฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะเนาะ ค่ะ ทางนั้นเป็นต้นไม้ใหญ่ค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ
เห็นว่าอะไรนี่ก็ซ่อมดีๆนะเด้อพี่น้องเพื่อโชคเพื่อหมาน
ค่ะ
เห็นตัวดีตัวเด็ดอันใดก็ เราคุยกันฟังนี่เด้อพี่น้อง
ไปทางช่องจะส่องต้นไม้ใหญ่ให้ เพื่อเห็นแนวทางตัวเลข ฝาก
อืม
เนาะพี่น้อง เอฟ ซี เนาะ
แสดงว่าน้ำขึ้นมาทีแล้วด้วย
แม่นบ่
นั่นเห็นบ่ให้น้ำมาขาวๆคือจังน้ำเนาะ
จัง น้ำหั้นแหล้วโอ้ยยุง ใส่ที่ปู่ว่าอันอันอันหากไม้น่ะโอ้ยยุงกินเบิดละ โอ้ยยุง ส่องให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งเพื่อจะได้
อืม
มีเห็นแนวทางฝากตอน เอฟ ซี เนาะค่ะเนาะ
ตรงนี้เป็นบ่อมาทางทางข้างนั้นเลยทางอ้อมเลยอ้อมได้พี่น้องอ้อมไปเบิ่งค่ะ
แม่นบ่
อืม นี่คือโซ่
ปู่ย่าตายายเอ้ย ออกรักษาอยู่นี่กะโชคมา ขอพร ฝากตอน เอฟ ซี เด้อ
เดี๋ยวท่านนี้ผมว่านางเอาเลขให้อยู่นี่พี่น้อง
คักอยู่เดะเนาะ
อืม เจ้าก็เห็นเป็นตัวเก้าพี่น้อง ห้า เจ็ดห้าสาม โอ้ผมห้องน้ำพี่น้องก็มีคนโทร พี่น้องมาเบิ่งค่ะ โอ้เจ็ดตัวเป็นไงเห็นไหมพี่น้อง โอ้ยซูมกล้องมาพี่เพิ่ง เจ็ดเจ็ดห้าสาม เจ็ดสองพี่น้องงามค่ะเจ็ดห้าสามเจ็ดสองแล้วพี่น้องเด้อ ต้นต้นใหม่เห็นแล้วลงไปไกลๆโอ้ หาเนี่ยงามชัดเจน เห็นมาส่องกล่อง เห็นว่าบนกล่องเลย มันไม่ส่งมาบนกล่องเลย มันเห็นเป็นตัวเป็นตัวไม่ได้ มันยังว่า
โอ้ยยุงลายหลายว่ะ
อืม นี่ขนาดตรงทาผ้าอ๋อยังโอ้เฮ็ดต้นใหม่ละงามงามเล็กงามค่ะ
เดี๋ยวทางช่องจะซูมให้เบิ่งพี่น้อง
เอาเร่งเร่งพี่น้องเร่ง เวลาเร่งเลยพี่น้อง
เอาเห็นเป็นตัวใดบ่กะพิจารณาพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ ค่ะ ค่ะช่วงต้นไม้เห็นเป็นตัวใดก็แคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้องค่ะ ซูมให้เบิ่งค่ะ
ขอให้แอดไปถึงข้าเมื่อขอพรปู่ขาวน้ำกับพี่น้อง ขอพรปู่ขาวเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมเด้อพี่น้องป้องไปเด้อ เจ็ดห้าสามเจ็ดสองค่ะพี่น้อง เจ็ดห้าสามเจ็ดสอง
เดี๋ยวสิซูมให้เบิ่งตัวเลขแนวทางพี่น้อง เพื่อมีตัวดีตัวเด็ดฝาก เอฟ ซี เนาะค่ะเนาะ โอ้ยทางช่องเห็นเป็นเจ็ดสองพี่น้องเนื้อผาเหลืองๆขึ้นไปนะคะอยู่ซ้ายมือนะคะ อยู่ใต้งาไม้นะพี่น้อง อยู่ใต้งาไม้พี่น้อง โอ้ยทางช่องเห็นเป็น อยู่ใต้งาไม้ซ้ายมือพี่น้องอยู่ข้างซ้ายเหนือใต้เหนืออยู่อยู่บนผาเหลืองๆนะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ ทางช่องเห็นเป็นเจ็ดหก อยู่ซ้ายมือตรง ผาสีเหลืองข้างบนแล้วมีงาไม้กองลงมานะคะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะทางช่องเห็นเป็นเจ็ดหก เอฟ ซี เห็นเป็นตัวใดก็แคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะเพื่อเห็นบ่คือกันกับทางช่องเนาะค่ะเนาะโอ้ยซูมเข้าไปแล้วคือเห็นชัดแท้พี่น้อง เดี๋ยวซูมให้เบิ่งอีกเทื่อนึงนั่นนะพี่น้องตัวเลขนั่นเห็นบ่ อ้าวคืองามแท้โอ้ตายเหยียบ เป็นเป็นตัวใดก็แคปหน้าจอไว้พี่น้องค่ะ เพื่อเฮาสิมีโชคมีลาภมีดวงไปนำกันเนาะค่ะเนาะ ต้นไม้ใหญ่อยู่ศาลปู่ขาวพี่น้องค่ะ ซึ่งมากลางเว้นฝนตกยุงลายก็หลายพี่น้องค่ะ เห็นเป็นตัวใดเนาะพี่น้องแคปหน้าจอไว้เด้อสำหรับทางช่องเห็นเป็นเจ็ดหกค่ะพี่น้องอยู่ซ้ายมือ เนื้อผ้าสีเหลืองอยู่ตรงง่าใต้งาใหม่ลงมานะคะพี่น้องค่ะ เห็นเป็นตัวใดก็คอมเมนต์ลงมาใต้คลิปค่ะ เดี๋ยวทางช่องจะพาขึ้นไปไหว้ขอพรปู่ขาว นำกันเด้อพี่น้องค่ะตามแอดมาค่ะ โอ้ยยุงลายหลาย อ่ะแล้วมันก็เป็นศาลปู่คือกันพี่น้องค่ะ
ดิ้นดูเดี๋ยวมันบ่สักดิ้นมันสัก
ฝากกดเรียนแนวทางนะคะพี่น้องเด้ออันนี้ต้องเห็นเองเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ต้องเห็นเองเนาะค่ะบ่ว่าสิอยู่คนปลวกหรือว่าต้นไม้ใหญ่เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ว่าขอปู่ขาวเด้อค่ะพี่น้องค่ะไปพิจารณาเนาะค่ะเจ็ดห้าสามเจ็ดสอง ขอให้เฮงๆปังๆเนาะค่ะพี่น้องเด้อค่ะอย่าลืมเด้อค่ะซับหน้าซับหลังกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะมักจะจัดคัดกระพานเนาะค่ะทางช่องเสนอเป็นแนวทางฝากตอนพ่อแม่พี่น้องปองไปเท่านั้นเนาะค่ะถือผิดบ่ว่ากันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะตัวเลขทุกตัวเขาได้รู้ได้เนาะค่ะ การลงทุนเนาะค่ะพี่น้องค่ะการลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนเนาะค่ะพี่น้องค่ะเพราะฉะนั้นก็วิ
ค่ะพี่น้องคะเอ่อเดี๋ยวทางช่องจะเอาแนวทางตัวเลข อยู่ที่ดอนหอปู่ขาวเนาะ ซึ่งทางช่อง เห็นเมื่อกี้นี่เป็นเจ็ดห้าเจ็ดหกกำกึ่งเจ็ดห้าเจ็ดหกแล้วค่ะพี่น้องคะ ค่ะ หรือว่าแอดแอดมินกับ เอฟ ซี เห็นคนละโตกะให้พิจารณาเบิ่งเอาค่ะ ดวงไผดวงมันเนาะตาไผตามันค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้แหละค่ะสำหรับแนวทางเนาะงวดนี้ เจ็ดห้าสามกับเจ็ดสองค่ะ ดอนหอปู่ขาวค่ะ ท่านใดมักกะจัดท่านใดขัดกะผ่านเนาะทางช่องก็เสนอให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ใช้สติดีๆก่อนจะลงทุนการลงทุนก็มีความเสี่ยงเนาะค่ะพี่น้องค่ะค่ะ เดี๋ยวทางช่องจะจุดธูปไหว้ขอพรปู่ขาวค่ะ เอฟ ซี ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อธิษฐานขอพรนำปู่ขาวไปนำกันค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ เดี๋ยวทางช่องจุดธูปขอพรปู่เด้อก่อนเด้อพี่น้องเด้อ อธิษฐานขอพรปู่เขาก่อน ขอพร ฝาก ตอน เอฟ ซี ขอให้มีโชคมีลาภให้เฮงๆปังๆลำลำรวยๆเบิดหนี้เบิดสินเด้อปู่ย่าเอ้ย โอ้ยลมคือแห้งแต่ปู่ ลมแรงมากเลยค่ะ ค่ะพี่น้องคะนี่ค่ะ ทางช่องกระจุดธูปขอพรปู่มาอธิษฐานไปนำกันค่ะพี่น้องคะ ขอโชคขอลาภปู่ขาวเนาะค่ะเนาะค่ะ ค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะกะขอพรปู่ขาวแล้วเนาะ ขอโชคขอลาภขอพรขอหน้าที่การงาน ชีวิตครอบครัวแล้วพี่น้องค่ะท่านใดชื่นชอบกะสำหรับแนวทางกะทางช่องกะเอาให้เบิ่งแล้วเนาะค่ะเนาะ ท่านใดชื่นชอบกะจัดท่านใดขัดกะผ่านค่ะ ทางช่องกะเสนอให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเนาะผิดถือบ่ว่ากันค่ะพี่น้องค่ะสำหรับคลิปนี้ทางช่องขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าพบกันใหม่ค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ